สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องของ Dream Motor โดยผมชันชัยนะฮะสำหรับวันนี้ Dream Motor ก็มีรถสิบล้ออีกหนึ่งคันที่จะมาบอกเล่าให้กับหลายๆท่านที่สนใจในเรื่องราวของรถบรรทุกแล้วก็ เอฟ ซี หลายๆท่านที่คอยติดตามในช่องของ Dream Motor นะครับสำหรับคันนี้จะเป็นสิบล้อหัวลากฮีโน่นะฮะ เมกาปีที่จดทะเบียนก็คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับเป็นเครื่องยนต์สามร้อยยี่สิบแรงม้าซึ่งเป็นยูโรทูปั๊มสายตัวสุดท้ายนะครับเครื่องรหัสก็คือ พี สิบเอ็ด ซี ก็เป็นเครื่องที่เป็นตัวยอดนิยมของหัวลากในยุคนั้นๆนะครับเมื่อประมาณสัก ยี่สิบ ปีเศษๆขออนุญาตเรียกเขาว่าคุณลุงแล้วกันนะครับเพราะอายุเขาเยอะแล้วนะฮะสภาพโดยรวมๆของรถคันนี้ก็จัดได้ว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับคันนี้เราแต่งหน้าให้เป็นหน้าซีรีส์ห้านะครับเป็นยูโรทีก็คือจริงๆแล้วมันก็คือยูโรทูนะครับแล้วก็กันชนเราใช้สปอยเลอร์ใหญ่นะฮะหัวเก๋งทุกอย่างก็ถูกเช็คออกมาจนอยู่ในสภาพที่สวยงามแล้วก็ หัวเนี่ยรู้สึกบางๆทั้งหัวเลยนะครับเนี่ย บางๆหมดเลยสีโป๊นี้แทบจะไม่เจอเลยนะครับประตูนี่ป้องๆหมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดหนึ่งนะครับว่าสภาพเป็นยังไงก่อนที่จะเข้าสู่ภายในเดี๋ยวผมพาดูในเรื่องราวของความเดิมของรถคันนี้ก่อนนะครับตะเข็บประตูทุกอย่างอยู่ในสภาพที่เดิมทั้งหมดครับอยู่ในสภาพเดิมหมดเลยซอกเสาเก๋งของประตูทุกอย่างเม็ดอาร์คทุกอย่างเนี่ยผมตรวจผมเช็คดูหมดแล้วนะครับเป็นเดิมทั้งหมดทุกเม็ดเลยนะครับไม่มีการแกะไม่มีการเชื่อมการแต่งนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันนิดนึงเดี๋ยวให้น้องเขาพาทัวร์ภายในห้องโดยสารนะครับว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับเชิญเลยครับน้องเกิน
ครับในตัวภายในเราก็ได้ทำการ ถอด ชิ้นส่วนออกมาล้างทำความสะอาดใหม่ทั้งหมดครับตัวเบาะแล้วก็ ไปหุ้มใหม่เก็บใหม่ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็ตัวผ้าหลังคาแล้วก็เอาลงมาล้างทำความสะอาดใหม่ทั้งหมดครับ ตัวหน้าปัดคอนโซลแล้วก็ เหมือนเดิมครับพวกตู้แอร์ระบบแอร์แล้วก็เช็คใหม่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นตัวคอยเย็น ตัววาล์วแล้วก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดครับจนอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานครับผมคันนี้ ส่วนเลขมันจะวิ่งเยอะ วิ่งไปเยอะอยู่ครับสำหรับคันนี้ ก็
ครับ ก็สภาพก็ทุกสิ่งทุกอย่างภายในตามที่น้องเขาบอกกล่าวนะครับภาพรวมๆทั้งหมดก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับผ้ายางปูพื้นยังเนียนอยู่นะน้องเกินเนาะ
ยังเนียนอยู่ครับ
ยังเป็นของแท้อยู่เลยนะครับเนี่ย
ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยอะไร
ยังเป็น ผ้ายางของแท้หรือยังไม่ได้ขาดนะครับแล้วก็สภาพโดยรวมๆทั่วไปแบ็คหลังก็ยังสวยงามคือตีว่าหัวเก๋งเนี่ยอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับภาพรวมๆของแชสซีนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ คันนี้อายุเยอะก็จริงนะครับแต่ว่า ในส่วนของคัสซีสวยงามแล้วก็ที่สำคัญนะครับช่วงล่าง เราได้ทำการเซตให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับล้อทั้งหมดหกดุมเนี่ยรถคันนี้ถูกยกถูกยกขึ้นมาแล้วก็ถอดล้อออกทั้งหมดนะครับเช็คปัญหาที่อยู่ในดุมล้อก็ส่วนใหญ่ที่เราจะเจอก็จะเจอผ้าเบรกนะครับจระบีลูกปืนล้อซีลล้อเป็นยังไงนะครับลูกหมากร้อยเพลาแล้วก็ <coughs> ทั้งหมด สิบสอง ตัว ถ้าจำไม่ผิดนะครับ รถคันนี้เราซ่อมใหม่หมดแล้ว แล้วก็บุชเพาโบกี้ทุกอย่างถูกเซ็ตถูกจัดใหม่จนอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน แล้วก็ระบบคลัสนะครับตามมาตรฐานของ Dream Motor ก็ถูกเซ็ตถูกจัดจนอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานของเหลวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเกียร์เครื่องเฟืองท้ายกรองเครื่องกรองโซล่าทุกอย่างจะถูกจัดสรรให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานทั้งหมด เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าห้องเครื่องของรถคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูห้องห้องเครื่องก่อน อ่าโอเค หัวเก๋งก็เบานะครับ เนี่ยแหละครับเครื่องตัวนี้ก็คือรหัสของเขาก็คือ พี สิบเอ็ด ซี นะครับ ใต้ท้องหัวเก๋งเนี่ยเดิมๆยังไงผมก็ปล่อยไว้เป็นแบบนั้นเลยนะฮะผมไม่ได้ยังไม่ได้แต่งสีไม่ได้อะไรเลยสำหรับรถคันนี้ แต่ถ้าลูกค้ามาเห็นแล้วบอกว่าเอ้ยพ่นกันสนิมให้ผมใหม่หน่อยได้ไหมให้มันดูสีเป็นสีเดิมๆได้ไหมไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวเราไปดูกันร้อนนิดนึงครับน้องเกิน อ่าสภาพภายในอ่า แผ่นกันร้อนก็ยังอยู่ในสภาพกลางๆนะครับ ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีขาดบ้างแล้วก็ในส่วนของที่ยังดีก็มีนะครับ ภาพรวมๆทั้งหมดก็จัดได้ว่าเป็นรถที่อายุมากแต่สภาพของหัวเก๋งอะไรก็ยังอยู่ในสภาพที่ดี เครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างน้องเกินแห้งดีไหม
เครื่องยนต์แห้งสนิทครับคันนี้
โอ้เครื่องยนต์แห้งนะครับ เราลองขับเราลองเช็คดูเนี่ยโอ้โหนิ่มมากนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยอดนิยมจริงๆนะครับ แรงม้าดีแล้วก็ การถ่ายของกำลังเนี่ยดีมากแล้วก็เป็นเกียร์เกียร์ใหญ่นะครับเกียร์ แซด เอฟ นะครับตัวนี้แปดเกียร์เดินหน้านะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับการใช้งานของรถคันนี้ณตอนนี้เนี่ยจัดได้ว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมถูกเซ็ตถูกจัดโดยทีมงานของ Dream Motor สภาพยางก็กลางๆนะครับก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับสภาพพร้อมๆแบบนี้นะครับ Dream Motor ตั้งราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับส่วนเครดิต ถ้าสมมติว่า เราซื้อลักษณะจัดไฟแนนซ์ยอดจัดก็จะอยู่ที่เครดิตของผู้เช่าซื้อเป็นหลักนะครับสำหรับในส่วนของเงินสดเนี่ยก็จะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท สนใจก็ทักเข้ามาที่เบอร์ของผมนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ แปด นะฮะหลังจากการส่งมอบรถออกไปนะครับ Dream Motor ก็มีการรับประกันมีอยู่สองเรื่องที่ผมไม่ได้รับประกันก็คือน้ำแห้งกับน้ำมันเครื่องแห้งนอกนั้นก็คือรับประกันกันหนึ่งเดือนเต็มนะครับสนใจทักทายกันเข้ามานะครับที่ ผมชาญชัยนะฮะแล้วก็สำหรับคลิปแนะนำรถหัวลากในวันนี้นะฮะก่อนที่จะจบก็ฝากหลายๆท่านกดถูกใจกดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ท่านใดที่มีรถบรรทุกสวยๆนะครับก็ อยากจะขายอยากจะ เปลี่ยนรถใหม่ก็สามารถที่จะ ทำตามที่ท่านต้องการได้นะครับอย่าลืมนะครับเบอร์ของผมนอกจากผมจะแนะนำรถออกไปแล้วผมก็ยังรับซื้อเข้ามาอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ฝากหลายๆท่านที่คอยติดตามในช่องของ Dream Motor ด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงตรงนี้พบกันที่คันถัดไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ